รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ SciHit วิทยาศาสตร์ทันสมัยปีที่ สาม กับผมปรมีแสวงรุตกันอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับมีโครงการมากมายนะครับที่เกิดขึ้นโดยความร่วมมือกันระหว่างคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเลยและกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับโครงการต่างๆเหล่านั้นนั้นเกิดขึ้นจากความต้องการที่แท้จริงของชาวบ้านครับวันนี้เราจะพาผู้ชมไปติดตามดูโครงการการผลิตคอนกรีตเสริมใยกล้วยนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากการไปพบเห็นปัญหาของชาวบ้านในจังหวัดเลยปีปีหนึ่งต้องตัดต้นกล้วยทิ้งกว่า สอง ล้านต้นต่อรอบการปลูกนะครับต้นกล้วยที่ถูกตัดทิ้งนั้นก็เน่าเสียไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเทคโนโลยีการผลิตคอนกรีตเสริมใยกล้วยจึงเกิดขึ้นในหมู่บ้านหนองผักก้ามอำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
ช่วง SciHit
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จังหวัดเลยมีพื้นที่เพาะปลูกกล้วยน้ำว้าจำนวน สองหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ไร่ ทำให้กล้วยน้ำว้าของจังหวัดเป็นผลผลิตทางการเกษตรที่ขึ้นชื่อ เกษตรกรส่วนใหญ่นำมาจำหน่ายเป็นกล้วยสุกและแปรรูปเป็นของฝากหลากหลายให้กับนักท่องเที่ยว จากพื้นที่หนึ่งไร่ปลูกกล้วยได้ หกสิบสี่ ต้น ทำให้เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตต้องตัดลำกล้วยทิ้งทั้งจังหวัดต่อรอบการปลูกเกือบ สอง ล้านต้น ลำกล้วยที่ตัดจึงกลายเป็นวัสดุเหลือทิ้งจำนวนมหาศาล ไม่ได้นำมาทำให้เกิดประโยชน์ จากวัสดุไร้ค่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา ลำกล้วยที่เหลือทิ้งได้ถูกนำกลับมาแปรรูปให้เกิดประโยชน์ จากคุณสมบัติของต้นกล้วย เมื่อนำมาตากให้แห้ง จะมีความเหนียวและรับแรงดึงได้ดี จากคุณสมบัติเด่นในการรับแรงดึงของใยกล้วย ได้ถูกนำมาเสริมจุดด้อยของคอนกรีตที่ไม่สามารถรับแรงดึงได้ กลายเป็นคอนกรีตเสริมใยกล้วย เทคโนโลยีการสร้างแผ่นพื้นคอนกรีตแนวใหม่ จากความคิดริเริ่มของคลินิกเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ความสำเร็จจากห้องทดลองถูกถ่ายทอดลงสู่ชุมชนในปีที่ผ่านมา ใยกล้วย คือเส้นใยจากลำต้นกล้วย ที่นำมาปั่นด้วยเครื่องทำเส้นใย เครื่องจักรที่สร้างขึ้นเฉพาะเพื่อผลิตเส้นใย จากแนวความคิดของสาขาเทคโนโลยีโยธา คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เป็นเครื่องจักรสำคัญในการปั่นใยกล้วย จากลำต้นกล้วยนำมาตัดเป็นท่อน ใส่เครื่องปั่น เพื่อทำเป็นเส้นใย จากนั้นนำไปตากให้แห้ง ตัดให้มีความยาวไม่เกินห้าเซนติเมตร เพื่อไม่ให้เส้นใยพันกัน ขณะผสมกับคอนกรีต และเพื่อให้เส้นใยกระจายตัวดีขึ้น
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ที่จังหวัดเลยค่ะหลังจากนะคะที่นุ่นพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอภูเรือกันมาแล้วนะคะวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่บ้านหนองผักก้ามและจะพาไปชมเทคโนโลยีเสริมใยกล้วยนะคะหลายคนบอกว่าสงสัยพอเอ่ยชื่อเทคโนโลยีเสริมใยกล้วยบางคนนะคะบอกว่าเคยได้ยินแต่เสริมใยเหล็กวันนี้ถ้าเกิดว่าสงสัยอยากทราบว่าเขาเอาใยกล้วยมาทำอะไรเป็นเทคโนโลยีที่แปลกใหม่เดี๋ยวเราตามไปชมกันค่ะและไปถามผู้รู้กันดูค่ะ อาชีพหลักคือชาวสวนกล้วยเลย
ครับผมผลประโยชน์มันก็ได้ดีเหมือนกันฮะปลูกกล้วยน่ะได้ดีมันปีปีออกมาบางทีสี่ห้าต้นสี่ห้าเนี่ยตกเกียร์หนึ่งก็ตก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกียร์ละร้อยกว่าบางที
ค่ะ
ก็ได้ดีเหมือนกันแต่ทีนี้มันมีเสียอย่างหนึ่ง ดีอย่างหนึ่งเสียอย่างหนึ่งเพราะว่าได้ต้นมันอ่ะมันทำผลผลประโยชน์ไม่ได้เมื่อก่อนอ่ะ
อันนี้คือข้อเสียของก็คือพอเก็บผลผลิตแล้ว
ครับผม ครับ
ต้นกล้วยก็ทิ้งไว้
ครับทิ้งไว้เฉยแล้วเป่ามันก็โดยเปล่าประโยชน์ไม่มีอะไรไม่มีอะไรขึ้นมาผมไปเจออาจารย์ฉัตรชัยพอดีก็เลยมามาปรึกษากันเนี่ยว่าไอ้ต้นกล้วยนะทำไงดีเนาะงั้นแกบอกว่างี้
ค่ะ ค่ะ
งั้นลองลองลองดูเอาไปสับสับแล้วก็ตากตากดู
ค่ะ
ลองมันจะมีผลประโยชน์ด้วยนะงั้นเห็นเห็นเห็นอาจารย์ฉัตรชัยนะบอกบอกผมผมก็เลยบอกเออก็ดีเหมือนกันก็ดี
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คือที่บอกว่าผ่านไปราชภัฏเลยและพบกับอาจารย์ชัดชัยเป็นผู้ที่นำเทคโนโลยีความรู้นี้เข้ามา
ครับผม ครับ ครับครับ
คือเข้ามาหาที่ชุมชนนี้เลยหรือเปล่าคะ
เมื่อก่อนก็เข้ามาหาที่ชุมชนแล้วผมก็พาลูกน้องผมไป
ค่ะ ค่ะ
ก็พาไปเข้ามาอบรมอยู่ที่ราชภัฏนะฮะ
ค่ะ
ฮะ
เข้าไปอบรมที่ราชภัฏ
ครับผม
พอเข้าไปอบรมตรงนั้นคือท่านอาจารย์ชัดชัยเนี่ยได้อบรมเรื่องอะไรบ้างคะแบบเริ่มต้นยังไงทำยากไหมคะ
ก็มันไม่ยากฮะทำแบบว่าอย่างนั้นแล้วก็ทำต้นกล้วยตากแห้งเรียบร้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอ ตากแห้งเรียบร้อยแล้วก็มาลองมาผสมปูนแล้วก็คลุกเคล้าใส่กันก็มาทำเป็นเป็นเป็นแบบแนว
ค่ะ
เป็นแบบแนวเดี๋ยวผมจะมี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 ตารางให้ทำให้ดู
เดี๋ยวมีสาธิตด้วยแต่ว่าอันนี้อยากอยากทราบแบบทฤษฎีก่อนพอเราเข้าไปวันแรกค่ะวันแรกที่ไปนั่งฟังอาจารย์ชัดชัยแบบมอบเทคโนโลยีนี้ให้เรานี่เราคิดว่าจะทำได้ไหมคะ
ครับผม โอ้ตอนแรกก็กะคิดว่าทำไม่ได้แต่ที่นี้ทำทำไปก็ง่ายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำง่ายด้วยแล้วก็สวยด้วยด้วยบางทีแล้วก็มีตอนแรกก็มันก็ท้อท้อกันอารมณ์แบบที่ว่าเราไม่เคยทำอ่ะแต่แล้วถ้าเราไม่เคยทำแต่เราทำไปแล้วก็มันผลประโยชน์ออกมาก็สวยงามก็เห็นญาติพี่น้องเขาบอกอยากอยากจะทำเหมือนกันนะฮะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ หลายคนอยากทำตามละทีนี้พอมาถึงอบรมเวลาไปนั่งค่ะใช้เวลานานไหมคะในการอบรม
ครับผม ครึ่งวันฮะเห็นอาจารย์ก็ทำมาบอกว่าทำอย่างนี้อย่างนี้นะเออน้ำ
ค่ะอย่างนี้ที่ว่านี่ยังไงบ้างเอ่ย
ก็แบบที่ว่าเอาปูนปูนส่วนหนึ่ง
เอาต้นกล้วยเอาปูนส่วนหนึ่ง
อ่าปูนส่วนหนึ่งหินอีกส่วนสองส่วนผสมแล้วก็เอาต้นกล้วยอ่ะที่เราตัดตากแห้งอ่ะมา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 ผสม
ค่ะ อ๋อคือต้นกล้วยนี่เราไม่ได้แบบว่าเอาต้นกล้วยสดๆไม่ได้เอาลำต้นสดๆคือพอเราได้สดๆมาแล้วเราเอามาทำยังไงคะเอามาสับ
ไม่ไม่ฮะไม่ตั้งตั้งตากฮะ มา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 สับแล้วก็บดก่อน
ค่ะ
แล้วก็ตากตากแห้ง
เอาไปตากแห้ง
ฮะ
ค่ะ
แล้วมันจะเหนียว
ค่ะ
มันจะดึงออกเหนียวเหนียวมันก็เชือกอ่ะก็เนี่ยมาเดี๋ยวนี้ก็ทำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผมเลยทำมาอิฐบล็อกเลย
ค่ะ ไปนั่งอบรมจากที่อาจารย์ชัดชัยเล่าให้ฟังแล้วพอได้ออกมาปฏิบัติจริงๆอะค่ะพอเราทำไปแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยได้เห็นแล้วสร้างรายได้ก่อนอื่นเนี่ยก่อนจะไปขายเนี่ยก็ต้องทำใช้เองก่อน
ครับผม
แล้วเราเชื่อมั่นยังไงว่าของเราต้องขายได้คะ
เพราะว่าความคงทนถาวรเนาะแล้วก็สวยเราทำแล้วสวยแล้วก็มันก็เหนียวด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ พี่สุเทพเนี่ยเข้าไปปุ๊บที่บอกว่าลูกน้องตามไปนี่ไปอบรมกันเยอะไหมคะเนี่ย
ชุมชนของผมก็ยี่ยี่สิบกว่าคนแล้วก็อีก
ค่ะ
ก็ไปชักชักจูงเพื่อนๆมาดูด้วยเยอะเหมือนกัน
อืมค่ะ
เป็นเป็นร้อยร้อยคนอ่ะเป็นร้อยร้อยกว่าคน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เผยเผยแผ่ออกไปอยู่จะตำบลนั่นน่ะอำเภอด้วยกันเรื่อยๆนะครับ
โอ้โหง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
มันอยู่กับคนที่ว่าสนใจอะฮะถ้าว่าไม่สนใจทำยังไงก็ไม่ได้
พี่สุเทพคะว่าตอนเข้าไปอบรมค่ะทางท่านอาจารย์เนี่ยเขาจะมีคู่มือให้เราด้วยเหรอคะ
มีมีฮะมี
ในคู่มือ
นี่ฮะคู่มือฮะคู่มือของอาจารย์ต้องแจกไว้ก่อนแจกผมแล้ว
ค่ะ และคู่มือนี้มันจะบอกอะไรบ้างคะ
มีทุกอย่างฮะอยู่ข้างในอ่ะมีทุกอย่างเลยถ้าว่าไม่ ต้องดูว่าเป็นอิฐบล็อกยังไงยังไงผสมยังไงยังไงอยู่ที่นี่หมดเลยอาจารย์เขาติ๊กไว้เรียบร้อยเวลาไปทำก็เข้าห้อง
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปชุมก็ทำดูของแกทำลวดลูกลายอะไรแก
ค่ะเท่ากับว่าขั้นตอนการทำนี่ง่ายมากๆชาวบ้านก็เข้าไปนั่งทำได้หรือชาวบ้านที่บอกไม่ได้เข้าไปทำตอนนี้คู่มือแบบนี้อาจารย์ชัดชัยแจกออกมาแล้ว
ครับ ครับง่าย ครับ ฮะ
ก็สามารถที่จะเอามาเปิดแล้วก็ทำกันได้เล่าให้กันฟังได้
ครับได้เลยฮะ
อ่าขั้นตอนการลงมือทำเนี่ยยากไหมคะ
ตอนแรกมันก็ยากเหมือนกันนะเพราะมันมันยังไงล่ะเอาเอาที่ที่ใจจะเราสู้ดีกว่า
ค่ะ อ่ะอยู่ที่ใจอย่างเดียวเลย
อ่าอยู่ใจอย่างเดียวเลยตอนแรกก็ไม่ไม่รู้ว่าจะทำมันทำได้หรือได้นะมีอาจารย์ชัดชัยแล้วเขาก็จะมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มามาบอกว่าเออเราทำไปเลยทำไปเลยเถอะได้ทำมันก็มาเออ
อ่ะเรียนมาแล้วลองทำดูอ่ะพอเรียนแล้วทำแล้วทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงอย่างนี้เหรอคะ
ลองเยอะได้ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
ด้านหน้านี่เขาเรียกว่าอะไรคะพื้นที่
นี่มันหินหินหินอ่อนหินหินเล็กฮะ
เป็นหินเล็ก
ฮะผม
ทรายล้าง
ครับผมสายล้าง
ค่ะ แล้วอย่างนี้คือ
นี้ละเอียดฮะอย่างละเอียดฮะ
ละเอียดเลยคือจริงๆแล้วเดิมเนี่ยถ้าเราทำออกมาแล้วก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมมันจะมีแบบไง
ค่ะ
จะมีมีแบบตีแบบแล้วก็ทำออกมาก็สวยผัด ทำนิดหน่อยงาม
เราจะทำทรงไซส์ยาวขนาดนี้ก็ได้หรือจะทำเล็กๆแบบนี้ก็ได้
ครับ ถ้าเล็กๆอย่างนี้ก็ได้จะเอาเท่าโต๊ะใหญ่ๆเลยก็ได้
ใหญ่ๆก็ได้แต่อันนี้อันนี้อันนี้เห็นหน้าตามันแปลกออกไปจากสองชิ้นแรก
อันนี้มันต้องมีมีที่ตัวตัวประกอบอะที่มีมีเครื่องพิมพ์
ค่ะ เครื่องพิมพ์
เครื่องพิมพ์มาออกมางี้
เอาแล้วอย่างนี้มีเครื่องพิมพ์พิมพ์ออกมาแล้วตัวนี้เขาเป็นอิฐบล็อก
ฮะอิฐบล็อก
ส่วนมากเอาไปทำอะไรคะตัวอิฐบล็อกนี้
เราจะไปตั้งโชว์ก็ได้หรือว่าไปทำที่ขอบรั้วที่ว่าไอ้ทำ
จัดสวน
สวนไม้จัดสวนน่ะได้
อ๋อ
ฮะ
อะไรอย่างพี่สุเทพเรียนมาแล้วได้เอามาทำแล้วทำแล้วเอาไปใช้จริงยังไงบ้างคะลงมือทำมาเป็นก้อนแล้วเนี่ยเราเอาไปปูที่ไหนบ้างไหมคะ
ก็ปูฮะปูเนี่ยแถวๆเนี่ยเนี่ย
ปูตรง ไหน เอาที่เรายืนอยู่ตรงนี้เหรอคะ
ครับใช่ครับตรงนี้ก็ใช่เหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้เลย
อ่าฮะ ตรงนี้ก็ทำด้วยเลยนะเนี่ยเนี่ยจะเห็นเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็อัดมาเป็นบล็อกแล้วก็วางลงไปแล้วก็ใช้
ครับบางเราก็ใช้ปูน
ปูนหยอดตามร่อง
เทไปเฉยๆอันนี้คือตามร่องนะ
ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาชมขั้นตอนการทำกันนะคะ ว่าทำกันยากหรือเปล่าค่ะ
คุณผู้ชมครับด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับทำให้วัสดุที่เหลือทิ้งและไม่มีประโยชน์กลายเป็นคอนกรีตที่มีมูลค่าสูงแล้วก็เป็นอาชีพเสริมให้กับเกษตรกรอีกด้วยนะครับจากนี้ต่อไปคอนกรีตจะไม่ได้มีเพียงเสริมใยเหล็กอีกต่อไปนะครับเสริมใยกล้วยแบบใหม่นั้นจะทนทานแล้วก็ใช้งานได้ดีไม่แพ้กัน
สามทศวรรษแห่งการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมสู่สังคมเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและยกระดับคุณภาพชีวิตคนไทย สามสิบ ปีกระทรวงวิทย์สร้างงานสร้างเงินสร้างคุณภาพชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม
คุณผู้ชมครับด้วยคุณสมบัติของใยกล้วยนะครับที่มีความเหนียวแล้วก็รับแรงดึงได้ดีทีมนักวิจัยของคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเลยได้นำเอาคุณสมบัติเด่นนี้มาทดแทนคุณสมบัติด้อยของคอนกรีตในเรื่องของการรับแรงดึงนะครับกลายเป็นเทคโนโลยีคอนกรีตจากวัสดุที่เหลือทิ้งแต่ใช้งานได้จริงครับ
ช่วงSciHit
เทคโนโลยีคอนกรีตเสริมใยกล้วยถูกถ่ายทอดให้กับเกษตรกรในชุมชนที่มีความต้องการโดยเฉพาะในอำเภอเมืองที่ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพปลูกกล้วยขายทำให้มีวัตถุดิบมากในการผลิตเส้นใย
คุณผู้ชมคะด้านหลังเป็นขั้นตอนการทำคอนกรีตเสริมใยกล้วยนะคะ แต่ว่าส่วนผสมจะมาถามกับพี่สุเทพค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้างคะพี่สุเทพ
ฮะมีส่วนผสมมีปูนปูนหนึ่งแล้วก็ทราย
ปูนหนึ่งส่วน
ทรายสองสองส่วน
ทรายสองส่วนค่ะ
แล้วหินสี่ส่วนฮะ
หินสี่ส่วนอ้าวแล้วใยกล้วยใส่ตอนไหนใส่น้ำหนักเท่าไหร่คะ
ใส่น้ำหนักในอยู่ในราวสิบสิบเซนฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักปูนทรายที่เราผสมลงไปทั้งหมด
ครับผม ครับครับ
ค่ะให้มันเข้า
แล้วก็มามาคลุกคลุกเคล้าใส่กันไง
คลุกเคล้า
คลุกเคล้าแล้วก็เทเทใส่แบบเนี้ย
ค่ะพอได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เอามา
ฮะ มา
ทีนี้ก็มาถึง
มาเทเทแบบฮะ
ใส่บล็อก
ใส่บล็อกแบบ
ใส่บล็อก
ฮะ
และอย่างถ้าเป็นบล็อกแบบนี้มันมีไซส์ขนาดไหนบ้างคะ
มันมีไซส์ก็สามสามสิบฮะสามสิบคูณสามสิบแล้วหกสิบด้วย
สามสิบคูณสามสิบเป็นสี่
ฮะหกสิบสามสิบมี
หกสิบสามสิบ
ฮะ
หรือถ้าเกิดว่าใครบอกว่ามีไอเดียอยากจะทำเป็นรูปอื่นๆดอกไม้
ได้ฮะเป็นทำเป็นรูปหัวใจก็ได้ฮะ
ทำเป็นรูปหัวใจก็ได้ค่ะคิดว่าเทคโนโลยีที่บอกว่าเอาเศษส่วนจากเหลือจากสวนเนี่ยแหละค่ะต้นกล้วยของเราเนี่ยมาทำเป็นคอนกรีตเสริมใยกล้วยประสิทธิภาพนี่แตกต่างจากคอนกรีตทั่วไปไหมคะ
ครับผม ฮะ มันก็เหมือนเหมือนกันนะฮะที่ร้านค้าเหมือนเหมือนกันก็ทำแบบที่ว่าเขาทำมาได้ไงเราก็ทำได้อย่างนั้นนะแล้วคุณภาพเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ความที่ว่าเราถูกกว่าเขาไงเออเราซื้อมาเราทำเองแล้วกำลังกำลังของเราเองแล้วก็เอามาทำเองมันก็ได้ถูกนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนที่ลดลงมาก็มันเป็นเหมือนกำลังของเราเอง
ค่ะ
ฮะ
แล้วพี่สุเทพคิดว่าเทคโนโลยีที่เราได้ไปเรียนรู้มาเนี่ยมันดียังไงคะ
ครับดีดีดีมากๆนะฮะ
ค่ะ
ที่ ที่ผมไปเรียนมานะมันยังไงมันเพราะมันดีอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะให้ลูกๆหลานไปรู้รู้ด้วยอะฮะ
ค่ะ
ส่วนมากอะทีนี้มาก็ ที่พวกพี่ๆที่ชาวบ้านทุกคนนะถ้าอยากอยากจะทำนะมามามาหาผมเลยนะไม่เป็นไรผมจะไม่มีมูลค่าราคาที่ว่าจะมีจะเอาสินบนอะไรหรอก
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้เผยแผ่ไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
อ่ามาเลยบอกให้มาเลยชาวบ้านที่ไหนจะอยากอยากจะทำอ่ะ
ค่ะแต่อย่างนี้พอบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเอาเป็นว่าในจังหวัดเลยแล้วกัน
ครับผม
เห็นบอกว่าดีอย่างเงี้ย
ครับ
ดีแบบว่าดีที่ว่านี่ที่แบบว่าเราประทับใจมากๆมันดียังไงคะ
ดีประทับใจก็อย่างถูกอ่ะ
ถูก
มันได้ราคาถูกไง
เอาแล้วอย่างต้นกล้วยที่เราเคยมีอยู่
ของฟรีเลยได้ได้ฟรีเลยต้นกล้วยนะต้นกล้วยของเราเนี่ยเขาอยากเขาอยากจะให้ให้กันหมดล่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่ทีนี้เราเห็นคุณค่ามันถูกเกินไปไง
ค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องมาทำให้มีมันมันมีมีผลงานหน่อยนึง
ค่ะ
ทำขึ้นมาแล้วก็มันเนี่ยก็แบบแบบเนี้ยขึ้นมาได้ดีกว่าเราไปทิ้งเฉยๆก็ไม่มีไม่มีมีมีประโยชน์อะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า
แล้วเราสามารถเพิ่มมูลค่าได้ไหมคะ เราเราจะเพิ่มมูลค่ายังไงคะอิฐบล็อกธรรมดาที่เราเทลงบล็อกแล้ว
ได้ครับได้ ฮะแล้วแล้วจะไปทำร้านค้าก็ได้ครับรับรองว่าได้มันมันมันพอพอได้ไง
ที่เรา ทำร้านค้ายังไงคะ
ทำเปิดเปิดขายเลยทำ
เปิดขายเลย
ฮะทำทำทำขายได้
อ้าวถ้าเปิดขายถ้าเราทำแบบว่าเป็นบล็อกธรรมดานี่ราคามันอาจจะแค่แบบอาจจะได้แค่สามสิบบาทต่อก้อน ถ้าเราอยากจะให้มันขายได้มันแพงกว่านี้เราทำได้ยังไงคะ
อืม เราก็ทำแบบว่าปริมาณแบบว่าให้มันมันดูดู
ทำปริมาณเยอะๆแล้วต้องเน้นไหมคะว่าต้องสวยขึ้นมีลวดลายอะไรเพิ่มเติม
ฮะปริมาณเยอะ ก็ของธรรมดาคนซื้อมันต้องอยากได้สวยเนาะ
ค่ะอ่ะถ้าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้สวยๆนี่เรามีเทคนิคยังไงคะ
เออไม่ว่า มีฮะมีมีหินมีหินเนี่ยมาปลูปลูหน่อยนึงเราจะเอาหินหินเป็นก้อนประทับทับก็ได้แล้วหินหินหินล้างนะน้ำเลยก็ได้
อ๋อ เราจะเอาเป็นหินแบบก้อนสีขาวๆตามร้านที่เราเห็นตามแต่งสวนเนี่ย
ครับผม ครับครับครับ
วางลงข้างบนก็ได้หรือจะเอาทรายล้างมาวางทับก็ได้
ครับผม ใช่ใช่ใช่ฮะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะและอิฐบล็อกที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะคะตอนนี้กลายมาเป็นลานหน้าบ้านที่สวยงามของพี่สุเทพแล้วค่ะตรงนี้เป็นมายังไงคะ
ตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ที่ว่าผมไปเรียนมาผมก็มาทำเงี้ย
ค่ะ
ก็ทำแล้วก็มันก็สวยสวยงามขึ้นเหมือนเดิมอ่ะก็เหมือนก็ชาวบ้านเขา ก็เอ๊ะเขามาเขามาดูแล้วบอกว่าเอ๊ะเขาทำตรงนี้สวยเหมือนกันเนาะอย่างเงี้ยเนี่ย
ค่ะ ก็คือเอาความรู้ที่เราไปเรียนกับ
ไปอบรมมาฮะ
ไปอบรมมา
ฮะ
มาทำเป็นก้อนพอก้อนเดียวเนี่ย มันก็เริ่มเห็นละ
อ่า
พอเราจะทำร้านหน้าบ้านแบบนี้เราก็เลยเอามาปูแทนเลยแล้วเป็นยังไงคะประสิทธิภาพของเขา
โอ้คงทนถาวรดีผมว่าเนี่ย
ค่ะ
สวยดีคนไหนมามองมามาดูก็โอ้อยากจะทำอยากจะทำก็ไม่เป็นไรว่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาอบรมกับผมก็ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ เรื่องของค่าใช้จ่าย
ตกก้อนหนึ่งถ้าว่าไปซื้อมันก็ก้อนหกสิบบาทของเขาแต่ของเราอยู่ในราวสักสามสามสามสิบบาท
ค่ะ
เนี่ย
โอ้โห
มันครึ่งต้องครึ่งอะฮะผม
ครึ่งหนึ่งเลย แล้วเราทำเองด้วย
ครับทำเองด้วยแล้วออกกำลังกำลังกายไปในตัวด้วย
ออกกำลังกายด้วยที่สำคัญก็คือใช้ต้นกล้วยที่เราเคยทิ้งเมื่อก่อน
ครับผม
เอามาเปลี่ยนมาทำแล้วก็ถ้าเกิดว่าเหลือก็ขายได้ด้วย
ครับผมใช่
ค่ะ คุณผู้ชมคะเห็นไหมล่ะคะว่าต้นกล้วยค่ะที่ชาวบ้านนะคะนำทิ้งไปในแต่ละปีที่ผ่านมาก็ไร้ประโยชน์ค่ะแต่พอมาทำเป็นแปรรูปนะคะด้วยเทคโนโลยีค่ะที่ได้รับการอบรมมานะคะมาเป็นคอนกรีตเสริมใยกล้วยแล้วเพิ่มประสิทธิภาพนะคะในการใช้งานและที่สำคัญนั่นก็คือนำวัสดุเหลือใช้นะคะมาสร้างรายได้สู่ชุมชนอีกด้วย
การทดสอบกำลังรับแรงอัด ของคอนกรีตเสริมใยกล้วย ทำด้วยเครื่องจักรมาตรฐานอุตสาหกรรมทั่วไป กับตัวอย่างขนาด ห้าคูณห้าคูณห้า เซนติเมตร สามารถรับแรงอัดได้ดีถึง สองร้อยสามสิบ กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ทดสอบกำลังรับแรงดัดกับตัวอย่างขนาด ยี่สิบห้าคูณหกสิบคูณห้า เซนติเมตร คอนกรีตเสริมใยกล้วยสามารถรับแรงดัดได้ สี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตร ประสิทธิภาพดีกว่าแบบไม่เสริมใยกล้วย
ชาวบ้านฮะนะถ้าว่าจะเอาแบบเยี่ยงอย่างผมก็ได้ไม่ไม่เป็นไรหรอกว่า มันก็ผมก็สำเร็จมาแล้วผมอบรมมาแล้วก็ทำรู้สึกว่ามันดีมากๆฮะดีกว่าเราจะทิ้งไปเฉยสวนกล้วยไอ้ที่นะโดยเปล่าประโยชน์อะทำให้มีคุณค่ามีราคาเลยเราดีกว่า
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือเรื่องเล่าความสำเร็จนะคะของชาวบ้านในชุมชนบ้านหนองผักก้ามค่ะที่ได้เข้าไปเรียนรู้เทคโนโลยีการทำคอนกรีตเสริมใยกล้วยนำนะคะเศษวัสดุที่เหลืออยู่ค่ะในสวนนี่แหละค่ะมาแปรเปลี่ยนและเพิ่มรายได้ให้กับชาวบ้านในชุมชนค่ะ
คุณผู้ชมครับเราได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นและความแน่วแน่ในการที่อยากจะเข้าไปช่วยชาวบ้านแก้ไขปัญหาด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับในกรณีนี้ก็คือการพัฒนาต่อยอดการผลิตแผ่นพื้นคอนกรีตเสริมใยกล้วยซึ่งใช้งานได้อย่างหลากหลายแต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าความรู้ที่ได้รับไปนั้นจะเกิดประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อได้รับการนำไปใช้อย่างต่อเนื่องเท่านั้นครับ
เรียนรู้ สังเกต ค้นคว้า ทดลอง โลกของเรา มีสิ่งต่างๆมากมายให้ค้นหาคำตอบ สิบแปด สิงหาคม วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ
คุณผู้ชมครับต้องยอมรับนะครับว่าเทคโนโลยีการผลิตคอนกรีตเสริมใยกล้วยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับถ้าไม่ได้มีการเห็นว่าวัสดุที่เหลือทิ้งอย่างต้นกล้วยนั้นจะถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับนี่เป็นแนวคิดที่น่าชมเชยและน่าเอาเป็นแบบอย่างนะครับของทีมนักวิชาการคลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดเลยครับ
ช่วงเมล็ดพันธุ์ความคิด
จากการศึกษาค้นคว้าผลงานวิจัยต่างๆทำให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชัดชัย พีรกมลพบว่าคอนกรีตสามารถทำได้จากวัสดุหลากหลายดังนั้นเมื่อมีวัสดุเหลือทิ้งในท้องถิ่นอย่างเช่นต้นกล้วยทำให้อาจารย์ชัดชัยคิดเพื่อพัฒนาเครื่องจักรสำหรับปั่นใยกล้วยเพื่อทำเส้นใย
ตอนแรกก็ศึกษาจากงานวิจัยต่างๆนะครับก็ลักษณะเขาจะมีการทำเกี่ยวกับคอนกรีตเสริมใยไฟเบอร์เสริมใยชานอ้อยอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เป็น เสริมพวกเสริมไม้ไผ่อะไรพวกนี้ที่เคยทำทีนี้ก็เลย ใน ในส่วนตัวของผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะใช้วัตถุดิบที่มัน มีอยู่ในท้องถิ่นที่เหลือใช้ นะครับก็ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ถ้าเขามีไอ้พวกพอดี search เน็ตดูแล้วมันมีไอ้คอนกรีตเสริมใยไฟเบอร์ที่ได้จาก เส้นใยสังเคราะห์เส้นใยพืชเราก็เอ๊ะเราก็มองไปถึงว่าสมัยก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเราเนี่ยก็จะเอาเชือกกล้วยเอาจากกาบกล้วยมาตากให้แห้งแล้วมาฟั่นเป็นเชือกกล้วยมาใช้มัดอะไรก็เลยได้ไอเดียจากตรงนี้
นอกจากนั้นทีมงานวิจัยยังศึกษาและหาข้อมูลเกี่ยวกับแผ่นพื้นคอนกรีตสำเร็จรูปทั้งขนาดและคุณสมบัติทางด้านวิศวกรรมที่มีขายตามท้องตลาดเพื่อนำมาศึกษาเปรียบเทียบในการกำหนดรูปทรงและแผ่นพื้นคอนกรีตเสริมใยกล้วย
เราก็ต้องมา ก็มาคำนวณออกแบบเกี่ยวกับพวกอัตราส่วนของคอนกรีตแล้วก็ เส้นใยซึ่งถ้าถ้าจะแยกก็คือคอนกรีตเนี่ยจะมี คุณสมบัติรับกำลังอัดได้ดี นะครับส่วน เส้นใยก็จะช่วยในการรับแรงดึง นะครับยกตัวอย่างอย่างคอนกรีตที่เราเห็นทั่วไปที่เขาเสริมเหล็กนะฮะคอนกรีตก็ จะรับกำลังอัดได้ดีแล้วก็เอาเหล็กมาช่วย รับแรงดึงนะครับผมแต่ว่าเราก็มาทำการวิเคราะห์ว่าถ้าเราเส้นใยตัวนี้ไปผสมในคอนกรีตเนี่ยมันจะสามารถทดแทนได้ไหมหรือเทียบเคียงได้ไหมหรืออาจจะไม่เท่าคอนกรีตเสริมเหล็กแต่ว่าสามารถไปใช้ในงานอย่างอื่นได้ไหมเราก็ได้จัดสร้างเครื่องนะครับเรียกว่าเครื่องเอยีเส้นใยกล้วยนะครับผมก็ลักษณะคล้ายๆตัวแกนกลางก็จะปั่นตีให้เส้นใยมันละเอียดนะครับออกมาแล้วเราก็จะเอาไปตากแดดให้ให้แห้งสักทิ้งไว้สักประมาณวันถึงสองวันให้แห้งสนิท
จากนั้นได้จัดทำโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการผลิตภัณฑ์คอนกรีตเสริมใยกล้วยให้กับเกษตรกรในอำเภอเมืองที่สนใจ โดยอบรมทั้งทฤษฎีเกี่ยวกับคอนกรีตและฝึกปฏิบัติทำแผ่นพื้นสำเร็จคอนกรีตเสริมใยกล้วย
ทั้งการ ทดสอบทดลองในห้องปฏิบัติการเสร็จแล้วเราก็จะ มาถ่ายทอดให้ชุมชนนะครับเพื่อเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมอบรมเป็นภาคทฤษฎีนะครับเกี่ยวกับความเป็นมาของคอนกรีตวิธีการของคอนกรีตคอนกรีตเสริมเหล็กเป็นยังไงแล้วทำไมต้องทำไมต้องเสริม เหล็กหรือต้องเสริมใยกล้วยหรือเสริมไอ้พวกเส้นใย ความจำเป็นนะครับเสร็จแล้วก็พอภาคบ่ายก็จะพา